ชุดครัวนี้นะฮะเป็นครัวสุดหรูจากยี่ห้อ Valcucine นะครับผมเป็นแบรนด์จากประเทศอิตาลีซึ่งหลายๆคนอาจจะไม่เคยได้ยินชื่อด้วยซ้ำนะฮะแต่ผมอยากจะบอกว่าแบรนด์นี้เป็นแบรนด์ที่วงการครัวทั่วโลกกำลังให้การจับตามองนะครับเพราะว่าเขามีการออกแบบและมีดีไซน์หลายๆอย่างที่มันล้ำสมัยมากๆราคาของครัวชุดนี้อยู่ที่ประมาณ6ล้านบาทนะทุกคนซึ่งมันทำแบบนี้ได้ โดยในวันนี้นะฮะทุกคนผมจะพาทุกคนมาดูชุดครัวชุดนี้กันนะครับว่ามันมีรายละเอียดยังไงบ้างรวมถึงจะพาไปดูครัวชุดอื่นๆซึ่งหลายๆอันมีสิ่งที่น่าสนใจมากๆและมีของเล่นให้เล่นเยอะมากๆเลยรับรองว่าคลิปวันนี้สนุกแน่นอนตามไปชมกัน และสำหรับคลิปนี้นะครับสนับสนุนโดย RCD นะครับซึ่งเขาเป็นแบรนด์ชุดครัวระดับพรีเมียมของคนไทยซึ่งผลิตชุดครัวมายาวนานกว่า 50 ปีแล้วนะครับชุดครัวของ RCD นี้มีใช้ในโครงการที่อยู่อาศัยหลากหลายรูปแบบนะครับรวมถึงมีหลายๆอันที่ผมเคยพาทุกคนไปดูมาแล้วเนี่ยก็ใช้ชุดครัวของ RCD ด้วยนะฮะและนอกจากเขาทำครัวมาขายเองแล้วเนี่ยทุกคนเขายังเป็นตัวแทนจำหน่ายชุดครัวและเฟอร์นิเจอร์นำเข้าจากหลากหลายแบรนด์ด้วยนะครับอย่างเช่น Hacker Valcucine Cesar Cleanup Misura Emme แล้วก็ Snaidero นะครับใครที่สนใจเรื่องของชุดครัวนะฮะสามารถเข้ามาหาเขาที่โชว์รูมแห่งนี้ได้นะครับเขาจะมี flagship store ตั้งอยู่ที่ทองหล่อนะฮะแล้วก็มีอีกที่หนึ่งอยู่ที่กรุงพนมเปญประเทศกัมพูชานั่นเองต้องขอขอบคุณ RCD ที่สนับสนุนคลิปนี้ด้วยนะครับผม โอเคครับทุกคนก่อนอื่นผมก็ต้องอธิบายให้ฟังก่อนนะฮะว่าโดยปกติเวลาผมพาไปดูชุดครัวไปดูอะไรต่างๆเนี่ยมักจะไปดูตามบ้านตามคอนโดอะไรพวกนี้นะครับแต่ว่าสาเหตุที่วันนี้เราพามาดูที่โชว์รูมเขาเนี่ยเพราะว่าชุดครัวนี้มันแพงมากแล้วผมก็ยังไม่เคยเห็นว่าจะมีโครงการไหนเขาเอาไปใส่คอนโดราคา100กว่าล้าน200ล้านนะทุกคนเขายังใส่ครัวแค่ประมาณ2ล้าน3ล้าน4ล้านเต็มที่นะฮะแต่ครัวราคา6ล้านบาทคือมันต้องไปอยู่ในโครงการแบบไหนอะต้องแบบบ้าน300ล้านอะไรเงี้ยเหรอซึ่งผมก็ยังไม่เคยมีโอกาสไปดูนะครับดังนั้นในวันนี้เราก็เลยต้องพามาที่โชว์รูมกันก่อนอื่นต้องเล่าให้ฟังถึงประวัติของ Valcucine นิดนึงก่อนละกันนะครับคือ Valcucine เนี่ยเป็นแบรนด์ของอิตาลีที่ถือว่าเป็นแบรนด์น้องใหม่ในวงการครัวนะครับเขาถือกำเนิดมาแค่ประมาณ 30 ปีเท่านั้นเองโดยมี Head Designer เป็นคนที่ชื่อว่าเกเบรียลเซนทัสโซนะครับเป็นปรมาจารย์ด้านการออกแบบของอิตาลีนะฮะครัวยี่ห้ออื่นๆที่เป็นครัว high-end เนี่ยเขาอายุแบบ 60 80 ปี 100 ปีกันนะครับ Valcucine เกิดมาแค่ 30 ปีแต่ก็สร้าง Impact ให้กับวงการครัวพอสมควรนะครับสร้าง Impact ยังไงเขามีดีไซน์หลายๆอย่างที่ครัวหลายๆยี่ห้อก็ก๊อปไปใช้นะฮะสำหรับฟังก์ชันของครัว Valcucine ชุดนี้นะฮะมันจะประกอบไปด้วย 3 ส่วนหลักๆนะฮะทุกคนส่วนแรกสุดนี่จะเป็นแผงฝั่งนี้นะครับซึ่งเอาไว้สำหรับเตรียมอาหารและเก็บของบางส่วน ส่วนที่ 2 จะเอาไว้ประกอบอาหารคือเป็นตัว island ตัวกลางตัวนี้ และส่วนที่ 3 จะเป็นส่วนของ storage เป็นตู้สูงสำหรับเก็บของที่อยู่ทางด้านหลังนะครับซึ่งแต่ละส่วนมันจะมี detail ของมันหมดเลยนะฮะเดี๋ยวผมจะค่อยๆพาดู เริ่มจากชุดอันนี้ก่อนนะครับ ซึ่งเมื่อกี้แอบให้ดูนิดนึงแล้วนะฮะ อันนี้จะเป็นชุดครัวที่เป็นตู้เก็บของไฟฟ้าของ Valcucine การทำงานของมันเนี่ยทุกคนเขาจะมีบานปิดตัวนี้อยู่นะครับ แล้วตรงนี้จะมีเซ็นเซอร์นะฮะ ซึ่งถ้าเกิดเราเอามือโบก ไม่ต้องสัมผัสนะครับ มันจะเปิดขึ้นโดยอัตโนมัตินะฮะ แล้วเขาจะมีมอเตอร์อยู่ 2 ตัวนะครับ ตัวหนึ่งทำหน้าที่ยกหน้าบานขึ้นไปนะครับ อีกตัวหนึ่งเนี่ยทำหน้าที่หมุนตัวก๊อกอันนี้ออกมานะครับ ซึ่งตัวก๊อกเนี่ยพอหมุนออกมาปุ๊บ มันจะอยู่ตำแหน่งตรงกับซิงค์ข้างล่างนี้พอดีนะครับ ตัวซิงค์อันนี้จะเป็นของยี่ห้อบลองโก้แล้วก๊อกจะเป็นของยี่ห้อเจสซี่นะครับ ทั้ง 2 ยี่ห้อนี้ทำงานร่วมกับ Valcucine โดยที่ผลิตก๊อกกับอ่างที่เป็นขนาดพิเศษไซส์พิเศษ ให้สามารถฟิตกับชุดครัวชุดนี้ได้อย่างพอดีนะฮะ เมื่อเวลาหมุนเข้าไปเก็บมันก็จะพอดี สาเหตุหลักๆ ที่เขาทำการออกแบบชุดครัวชุดนี้ให้มันหน้าตาแบบนี้ทุกคน มันเป็นเรื่องของการใช้งาน โดยปกติชุดครัวเนี่ยตู้แขวนอันนี้มักจะอยู่ข้างบนเหนือหัวเราใช่ไหมครับ แต่เขาทำการยกมันวางไว้ข้างล่างแบบนี้เลย เพื่อที่เวลาเปิดออกทั้งหมดเนี่ยอุปกรณ์ทุกอย่างเนี่ยมันจะ standby อยู่ตรงหน้าเรา เราสามารถหยิบจับสิ่งของทุกอย่างที่อยู่ตรงนี้ได้ โดยที่ไม่ต้องคอยแบบเปิดตู้หาทีละอันว่าเอ้ยมันอยู่ช่องไหนตรงไหน อันนี้เป็นไอเดียที่ฉลาดมากๆ อย่างที่ 2 ต่อมาก็คือเขาจะมีอุปกรณ์ accessory ที่ออกแบบมาสำหรับชุดครัวชุดนี้โดยเฉพาะเราสามารถ customize มันได้หมดทุกอย่างเลยนะฮะ ยกตัวอย่างเช่น อันนี้จะเป็นพื้นที่เก็บของสำหรับเก็บพวกวัตถุที่เป็นทรงกระบอกนะฮะ อย่างนี้เป็นเครื่องนวดแป้ง ก็เก็บลงไปแบบนี้ลงไปลึกมากเลยนะทุกคนโผล่มาแค่หัว อันที่2ก็เป็นแบบโรกระดาษสำหรับเก็บกระดาษแบบนี้ ตรงนี้มีตาชั่งสำหรับแบบใช้งานชั่งของต่างๆ แล้วตรงนี้เป็นแท่นสำหรับวางพวกแท็บเล็ตเพื่อให้แบบว่าสามารถดูเมนูอาหารตรงนี้ได้ แล้วทางด้านหลังตรงนี้ทุกคนจะมีปลั๊กสำหรับเสียบชาร์จไฟอยู่นะครับ ซึ่งตัวนี้สามารถ ถอดออกมา เพื่อย้ายตำแหน่งปลั๊กได้นะครับเผื่อเราไม่พอใจจุดที่มันติดตั้งอยู่หรือว่าสายมันไม่ถึงนะฮะสามารถ ย้ายเพื่อเสียบไปที่อื่นได้นะครับ และทางฝั่งนี้นะฮะตรงนี้เป็นที่สำหรับตากจานตากภาชนะต่างๆ คือสมมุติว่ามีภาชนะเปียกๆ สามารถวางพักไว้ตรงนี้ได้เลย โดยที่น้ำมันจะหยดลงไปรวมกับท่อข้างล่างเอง และยังไม่พอทุกคน ด้านหลังเนี่ยไฟ LED มันจะเปิดอัตโนมัติใช่ไหมครับ เราสามารถทำการ โบกเพื่อเปลี่ยนสีได้นะฮะ สามารถเลือกเปลี่ยนได้ 4 สีนะฮะ เขียว เหลือง แดง โบกอีกทีก็จะกลายเป็นสีน้ำเงินแบบนี้ เขาบอกว่าการที่มันเปลี่ยนสีได้เนี่ย มันจะทำให้ mood and tone ของห้องมันเปลี่ยนไป ตอนที่ผมถ่ายนี้มันเป็นช่วงเวลากลางวัน ทุกคนอาจจะไม่ค่อยสังเกตนะครับ แต่ว่าในเวลากลางคืนที่แบบเราปิดไฟเปิดไฟสลัวๆ ตรงนี้มันจะช่วยสร้างบรรยากาศให้กับบ้านได้นะฮะ และเหนือสิ่งอื่นใดนะฮะ คือในเวลาการใช้งานจริงๆเนี่ยครัวเรามันจะไม่ได้หน้าตาเรียบร้อยแบบนี้ มันจะมีของวางเละเทะละเกะละกะบ้างใช่ไหมครับ แล้วบางทีเรามีแขกมาเยี่ยมที่บ้านเนี่ยเราอยากให้ครัวของเราดูเรียบร้อยเนี่ยเราสามารถ โบกเพื่อปิดทุกอย่างซ่อนไว้แบบนี้ได้นะฮะแล้วทั้งหมดก็จะดูเรียบร้อยขึ้นมาในทันทีนะครับดีไซน์อย่างที่ 2 ที่ผมอยากจะให้ดูนะฮะคือตัวหน้าบานกระจกนะครับคือ Valcucine เนี่ยทุกคนมี philosophy อย่างหนึ่งที่เขายึดมั่นมาตลอดตั้งแต่ก่อตั้งแบรนด์มาเลยนะฮะคือเขาอยากจะเป็นแบรนด์ครัวที่สร้างครัวที่สวยที่สุดโดยใช้ทรัพยากรธรรมชาติให้น้อยที่สุดวัสดุ 2 อย่างที่เขาจะชอบใช้มากๆคือกระจกกับโลหะนะครับเขาเป็นแบรนด์ครัวแบรนด์แรกนะทุกคนที่ทำการเอากระจกมาติดกับแผงอลูมิเนียมแล้วทำเป็นหน้าบานแบบนี้ขึ้นมานะครับคือไอเดียมันเริ่มมาจากว่าเขาอยากจะใช้หน้าบานเนี่ยเป็นกระจกแผ่นๆแต่กระจกเนี่ยมันทำหนาๆมันก็หนักมากใช่ไหมดังนั้นเขาเลยต้องมี backing เป็นตัวอลูมิเนียมแบบนี้นะครับเขาเป็นแบรนด์ครัวแบรนด์แรกนะทุกคนที่คิดค้นดีไซน์แบบนี้ขึ้นมาเมื่อ 30 กว่าปีที่แล้วแต่ว่า patent ของเขาเนี่ยมันอยู่ได้แค่ประมาณ 20 ปีพอผ่านมา 20 ปีให้หลังเนี่ยหลังจากวันแรกเนี่ยก็เริ่มมีครัวยี่ห้ออื่นๆที่เขาพยายามจะลอกเลียนแบบไปใส่บ้างนะฮะดังนั้นในวันนี้เราก็จะเห็นครัวที่แบบมีหน้าบานกระจกแต่มันเริ่มต้นที่แรกที่ Valcucine นะครับทุกคนซึ่งเป็นเรื่องที่น่าทึ่งมากๆแล้วดีไซน์การใช้ลิ้นชักของเขาเนี่ยคือมันก็จะ smooth มากๆนะฮะแล้วมีการแบ่งช่องเก็บของข้างในนี้ก็ยังมีลิ้นชักซ่อนอยู่อีกอันหนึ่งนะฮะสำหรับเก็บของที่มันแบบชิ้นแบนๆได้แต่ว่ามีลิ้นชักอีกอันหนึ่งนะครับที่หลายๆคนอาจจะไม่สังเกตแต่มันอยู่ตรงนี้ครับ นี่อันนี้จะเป็นลิ้นชักที่แบบซ่อนอยู่ชั้นบนสุดนะฮะเป็นลิ้นชักตัวที่บางมากๆหนาแค่ประมาณ 8 เซนเท่านั้นเองตรงนี้มี detail หลายอย่างอย่างที่ 1 คือเปิดออกมาปุ๊บเราจะเจอกับอุปกรณ์ต่างๆทั้งหมดนี้นะฮะอุปกรณ์พวกนี้เป็นของยี่ห้อ WMF คือผลิตขึ้นมาเพื่อชุดครัวชุดนี้เลยให้มันแบนแบบนี้ขนาดเท่านี้ fitting เท่านี้แบบนี้เลยนะฮะอย่างที่ 2 คือตัวโครงสร้างของลิ้นชักตัวนี้ทำจากคาร์บอนไฟเบอร์นะครับนี่ด้านข้างตรงนี้นะฮะมันจะเป็นวัสดุที่มีความเบามากแต่มีความแข็งแรงสูงและอย่างสุดท้ายเนี่ยคือตัวมือจับตัวนี้ทุกคนมือจับตัวนี้เขาจะทำจากหินแกรนิตจากทัสคานีนะครับจะเป็นวัสดุเดียวกันกับที่ใช้ทำ countertop ตัวนี้นะครับเพื่อที่ให้เวลาปิดเข้าไปเนี่ยมันรู้สึกเหมือนกับว่าทั้งหมดเนี้ยเป็นชิ้นเดียวกันแล้วก็ด้านข้างเนี่ยถ้าทุกคนสังเกตเขาจะมีการใช้หินที่มันบางมากๆ top หินเนี่ยเขาใช้แค่ประมาณเซนเดียวเองนะทุกคนเพื่อที่จะ save ให้ทรัพยากรธรรมชาติมันถูกใช้น้อยที่สุดส่วนถัดมาที่จะให้ดูคือฝั่งนี้ฝั่งนี้จะเป็น island สำหรับเป็นพื้นที่ทำครัวและสังเกตได้จากที่เขาติดตั้งเตาไฟฟ้าไว้ตรงนี้นะฮะจริงๆมันจะมี hood ด้วยนะทุกคนเป็น hood ดูดควันแบบใสนะครับจะติดตั้งอยู่ข้างบนเดี๋ยวผมแปะรูปไว้ให้ดูนะครับสวยมากส่วนที่อยากจะให้ดูฝั่งนี้คือ countertop top ฝั่งนี้จะต่างจากอันนู้นอันนู้นเป็นหินอันนี้จะเป็นกระจกนะทุกคนโดยปกติเวลาเราใช้กระจกมาทำเป็น top เนี่ยคนใช้อะจะรู้สึกไม่ค่อยกล้าใช้งานมันเพราะว่ากลัวมันแตกแต่จริงๆมันไม่ค่อยแตกจากแรงกระแทกที่ลงไปหรอกมันแตกเพราะความร้อนเวลาเราเอา หม้อร้อนๆหรืออะไรร้อนๆมาวางเนี่ยทุกคนมันจะเกิดการขยายตัวที่ผิวของมันที่มันไม่เท่ากันนะครับแล้วทำให้กระจกมันแตกได้นะฮะแต่ทีเนี้ย Valcucine บอกว่าเขาใช้กระจกประเภทเดียวกันกับที่ใช้ในการผลิตเครื่องบิน สามารถทนแรงกระแทกได้เยอะมาก แล้วก็ไม่ต้องห่วงเรื่องอุณหภูมิใดๆนะฮะสามารถติดตั้งเตาตรงนี้ได้เลยนะครับโดยที่ไม่ต้องกลัวว่ากระจกจะเป็นอะไร ส่วนอย่างที่3นะฮะที่เป็นไฮไลท์ของตัว island ฝั่งนี้คือตัวเฟรมที่ติดตั้งอยู่ตรงนี้นะครับอันนี้เขาจะเรียกว่า bridging frame นะครับมันจะทำหน้าที่ 2 อย่างทุกคนอย่างแรกคือมันเป็นพื้นที่สำหรับวางอุปกรณ์ต่างๆมีพื้นที่สำหรับแขวนของแล้วด้านข้างตรงนี้ก็จะมีพวกอุปกรณ์สำหรับเสียบปลั๊กซึ่งมันจะทำให้การใช้งานพื้นที่ตรงนี้สะดวกขึ้นแต่อย่างที่ 2 ที่เป็นประเด็นที่สำคัญกว่าคือด้วยความที่พื้นที่ตรงนี้เป็นพื้นที่ทั้งทำครัวและนั่งรับประทานอาหารไปพร้อมกันเนี่ยตัว bridging frame ตัวนี้จะทำหน้าที่แยกฟังก์ชันการทำครัวกับส่วนรับประทานอาหารแยกออกจากกันแต่ยังรวมอยู่ด้วยกันอยู่เพราะเขาบอกว่าเวลาคนที่เป็นเชฟยืนทำอาหารอยู่ตรงนี้มันเป็นพื้นที่ส่วนตัวของเขานิดนึงแล้วมันเป็นพื้นที่ที่เขาต้องใช้สมาธิแต่ว่าเขาก็ไม่อยากให้คนที่นั่งกินอยู่ตรงนี้รู้สึกแบบห่างไกลกับคนที่เป็นเชฟมากเขาก็เลยสร้างตัวเฟรมอันนี้ขึ้นมาเพื่อเหมือนกับเป็นการแบ่งอาณาเขตของสองฝั่งแต่ว่าไม่ได้มีการกั้นพื้นที่ออกจากกันอย่างชัดเจนให้มันยังสามารถทำเสร็จปุ๊บยกเสิร์ฟได้และส่วนที่3นะครับซึ่งเป็นพื้นที่เก็บของที่อยู่โซนด้านหลังตรงนี้นะฮะก็จะมี detail อีกบางอย่างเหมือนกันหลักๆตรงนี้เป็นพื้นที่สำหรับเก็บของทั่วไปนะฮะ ตรงนี้เป็นช่องสำหรับใส่ตู้เย็นที่แบบเป็นตู้เย็น built-in แต่ส่วนที่มันเป็นไฮไลท์เนี่ยคือตรงนี้ครับซึ่งมันจะเป็น pocket door คือประตูที่เปิดออกมาปุ๊บสามารถเลื่อนบานประตูเนี่ยเข้าไปเก็บไว้ด้านข้างแบบนี้ได้ข้อดีของมันก็คือเวลาเราเก็บเข้าไปแบบนี้มันจะไม่เกะกะเราสามารถเดินผ่านมันได้นะครับแล้วสามารถเปิดทิ้งเอาไว้ได้แล้วก็ทางฝั่งนี้จะเป็น pocket door แบบคู่เลื่อนเข้าไปปิดปุ๊บทุกคนจะเห็นว่ามันมีไฟ LED ที่ส่องออกมาจากทางด้านหลังแล้วตรงนี้จะมีเคาน์เตอร์สำหรับ เป็นพื้นที่สำหรับเตรียมอาหารได้เหมือนกัน แล้วผมอยากจะให้ดู detail อีกนิดนึงของตัว Pocket Door นี้นะครับ เวลาเปิดบานพับออกมาเนี่ยตรงทุกคนจะเห็นฟินตรงนี้เล็กๆตรงนี้นะฮะทำเพื่อปิดไม่ให้มันเห็นร่องที่แบบ เนี่ยทุกคนเห็นว่ามันมีร่องอยู่พอเราสไลด์ประตูตรงนี้ปิดเข้าไปปุ๊บฟินตัวนี้จะมาปิดร่องเพื่อให้มันดูเรียบร้อยสวยงามมากอันนี้คือเขาไม่จำเป็นต้องทำก็ได้เนอะวะแต่ว่ามันเป็น detail ของครัวที่มันราคาสูงแบบนี้ และอีกอย่างหนึ่งที่ผมอยากจะบอกนะทุกคนก็คือพวก part ต่างๆที่เป็นหน้าบานกระจกแบบนี้นะฮะหรือว่าตรงส่วนตรงนี้หรือว่าตัว V-motion ตรงนี้พวก part ต่างๆพวกนี้เราสามารถเปลี่ยนลายกระจกได้ทาง Valcucine เนี่ยเขาจะมีลายกระจกมีสีให้เราเลือกเยอะมากเลยนะเป็นร้อยสีเลยนะครับแต่ว่าส่วนที่สำคัญที่สุดของเขาคือเราสามารถ personalize ลายที่อยู่ในกระจกก็ได้คือเราสามารถปริ้นลายที่เราชอบลงไปได้จะใส่ตราประจำตระกูลตาโลโก้บริษัทสัญลักษณ์ ภาพเขียนศิลปินที่เราชอบหรือคำพูดเจ๋งๆอะไรเงี้ยเราใส่ไปได้หมดเลยนะครับ ซึ่งมูลค่าของการ personalize เนี่ย สมมุติว่าเป็นบานนี้บานหนึ่งเนี่ยจะอยู่ที่ประมาณ 2 ล้านบาท <laughs> ซึ่งแพงมากนะฮะ เปลี่ยนสีหน้าบาน 2 ล้านบาท ไม่รวมมูลค่าของตัวมันเองอีก 2 ล้านเป็น 4 ล้านนะฮะแล้วถ้าเกิดสมมุติเราเปลี่ยนหมดเนี่ยก็คือราคาก็คงทะลุ 10 ล้านอย่างง่ายดายนะฮะ แต่เขามีเหตุผลอยู่ครับว่าทำไมเราถึงจะต้อง personalize ตัวหน้าบาน เพราะว่าคุณเกเบรียลเซนทาโซเนี่ยเขาบอกว่าเมื่อเราทำการ personalize สิ่งของอะไรต่างๆ ลงไปเนี่ยเราจะรู้สึกถึง sense of belonging คือความเป็นเจ้าของของสิ่งสิ่งนั้นมากขึ้น ผูกพันกับสิ่งสิ่งนั้นมากขึ้น และเราจะทิ้งมันน้อยลง แปลว่าเราจะใช้ครัวนี้นานขึ้น เปลี่ยนครัวช้าลงทำให้เป็นการประหยัดทรัพยากรธรรมชาติของโลกนี้นั่นเองครับผม โอเค จบแล้วนะฮะสำหรับ Valcucine ครัวราคา 6 ล้านบาทนะครับ ต่อมาผมจะพาไปดูยี่ห้ออื่นบ้าง ซึ่งมีความน่าสนใจเหมือนกันทุกคน อย่างอันนี้เป็นยี่ห้อ Cesar นะครับ ราคาของชุดนี้อยู่ประมาณ 3 ล้าน มันไม่ใช่ราคาถูกนะทุกคน แต่ว่ามันแค่แพงไม่เท่า Valcucine เท่านั้นเองนะฮะ แบรนด์ Cesar เนี่ยทุกคนเป็นแบรนด์ครัวจากอิตาลีเหมือนกันนะครับ แต่เขาไม่ได้ทำเฉพาะชุดครัว คือเขาทำเฟอร์นิเจอร์ต่างๆ ด้วยนะฮะ มีทั้ง working room มีทั้งห้องนอนห้องเก็บของมีอะไรต่างๆ ซึ่งเวลาเขาออกแบบครัวมาทีหนึ่งเนี่ยเขาจะมีจุดเด่นในเรื่องของการที่ชุดครัวของเขามันไป sync กับเฟอร์นิเจอร์ชุดอื่นๆ ที่อยู่ในบ้านด้วย อย่างชุดนี้สิ่งแรกที่ผมอยากจะให้ดูก่อนเลยคือสี อันนี้จะเป็นสีแดงชัยปัว คนออกแบบเนี่ยเขาได้รับ inspiration มาจากเมืองชัยปัวของอินเดีย มันจะมีสถาปัตยกรรมที่มันแบบสีออกแดงๆอะไรแบบเนี้ยซึ่งสีนี้มันก็จะเป็นสีพิเศษที่มีเฉพาะของแบรนด์ Cesar เท่านั้นนะครับแล้วก็วัสดุที่เขาใช้ในการทำตัวหน้าบานเนี่ยทุกคนมันเป็นลามิเนตนะคือตัวลามิเนตที่เขาเอามาใช้เนี่ยจะเป็นของยี่ห้อ Phoenix มีคุณสมบัติหลายอย่าง อย่างแรกคือมันจะเป็นมีความ soft touch คือจับแล้วมันจะผิว smooth นุ่มนวลมากๆ แล้วก็ไม่มีลายนิ้วมือนะเป็น anti fingerprint นะครับแล้วก็ผิวมันจะเป็นผิว matte ของจริงมันจะดูสวยมากเลยทุกคน แล้วก็อย่างที่ 2 คือมันสามารถทำสีได้หลากหลายรูปแบบมากตามใจเรานะฮะอย่างที่บอกไป และอย่างที่3เนี่ยซึ่งเป็นเอกลักษณ์ของแบรนด์ Phoenix เลยนะฮะคือมันเป็น anti scratch ก็คือไม่เกิดรอยขีดข่วนนะครับเพราะว่ามันมีสิ่งที่เรียกว่า thermal healing อยู่นะครับคือเวลาเราทำมันเป็นรอยเนี่ยทุกคนสมมุติว่ามันเกิดรอยขึ้นมาเป็นรอยขีดๆอย่างนี้ เราสามารถลบรอยนั้นได้โดยการใช้ความร้อนนะครับก็คือเอากระดาษทิชชู่ชุบน้ำมาเช็ดมันนะฮะแล้วเอาเตารีดรีดทับหรือว่าเอาไดร์เป่าผมเป่านะครับให้มันเกิดความร้อนนิดนึงนะครับแล้วก็เอาผ้าหมาดๆเช็ดออกรอยนั้นจะหายไปนะฮะราวกับนกฟีนิกซ์ที่เกิดใหม่เป็นอมตะนะฮะเป็นที่มาของชื่อแบรนด์นั่นเองทุกคน ถัดมาเป็นเรื่องของ mechanism ในการใช้งานครัวตัวนี้แล้วนะครับ สิ่งที่อยากจะให้ดูก่อนเลยคือตัวหน้าบาน ซึ่งเขาทำเป็นบานเฟียมแบบนี้นะฮะ นี่ เปิดออกมาเสร็จปุ๊บ ซ่อนไปเก็บข้างๆ คือจะเห็นว่าทุกอย่างมันเป็น motion เดียวกันเลยนะทุกคน ดูทางนี้ ดูทางนี้ เปิดมาฟื้บผมออกแรงเบาๆนะฮะ ผลักเข้าไปนิดหน่อย แล้วก็ผลักเข้าไป นี่ มันก็จะเข้าไปซ่อนแบบนี้ เมื่อเราเปิดหน้าบานแบบนี้ออกเนี่ยทุกคนมันก็จะทำให้อุปกรณ์ทุกอย่างเนี่ยอยู่ตรงหน้าเรา สมมติเราจะอุ่นไมโครเวฟปิดตรงนี้ หยิบตรงนี้มาหยิบของก็สามารถใช้งานได้พร้อมกันหมดเลย แล้วสมมุติว่ามีใครมาบ้าน แล้วครัวมันดูไม่เรียบร้อยเราก็ปิดสองข้าง เท่านี้หน้าบานมันก็จะแบบดูเรียบร้อยทั้งหมด และส่วนถัดมาที่อยากจะให้ดูเนี่ยทุกคนคือตัว island ตัวนี้ island ตัวนี้ทุกคนจะเห็นว่ามันใหญ่มากนะครับสาเหตุที่มันใหญ่เพราะว่ามันมีลิ้นชักทั้งสองด้านเลยนะฮะคือเปิดฝั่งนี้ก็ได้เปิดฝั่งนู้นก็ได้ แล้วตรงปลายสุดของตัว island ตัวนี้จะมี breakfast table เล็กๆ อยู่ ซึ่งเขาทำมาเป็นโต๊ะกลมแล้ว built in ไปกับตัว island เลย ถ้าเกิดก้มมองทางด้านล่างเนี่ยจะเห็นว่ามันไม่มีขา เพราะว่าจุดรับน้ำหนักมันไปอยู่ตรงบริเวณ island หมดแล้ว breakfast corner เนี่ยจริง ๆ แล้วมันเป็นคอนเซปต์ที่มีมานานแล้วแหละ เพียงแต่ว่าโดยปกติมันจะมาเป็นเหลี่ยมๆ การที่มันมาอยู่ในแบบชุดโต๊ะกลมแบบนี้มันมาทำให้ชุดครัวทั้งชุดเนี่ยมันดูแบบนุ่มนวลมากขึ้น soft มากขึ้น ดูแบบ homey มากขึ้น หลายๆคนก็จะถามว่า3 ล้านนี่มันแค่นี้เองเหรอ มันไปแพงตรงไหนนะฮะ ผมจะเล่าให้ฟังว่ามันแพงตรงไหน ตัวมือจับเนี่ยทุกคน ถ้าเกิดเรามองจากมุมบนเวลามองแบบนี้ เราจะรู้สึกว่ามือจับมันบางมากๆ เพราะว่ามันจะมีการเจียขอบให้มันเป็นสันขึ้นมาแบบนี้ จริง ๆ มันก็มีความหนาแหละ แต่ว่ามันมีการหลอกตาเราให้เรารู้สึกว่ามันบางมากๆ ซึ่งนี่แหละคือหนึ่งในความแพงนะครับ แล้วอย่างที่สองนะทุกคน ตรงดีไซน์ตัวเสาตัวนี้นะฮะ เสาตัวนี้มันจะเป็นส่วนเดียวกับขาแบบนี้ใช่ไหมครับทุกคน อันนี้จริงๆวัสดุมันเป็นอลูมิเนียมนะครับ ซึ่งมันเป็นเฟรมของตัวชุดครัวตัวนี้นะครับ แต่ว่าหน้าบานเนี่ยอันนี้เป็นลามิเนตสองวัสดุมาอยู่ด้วยกันแต่ทำสีเดียวกันให้มันเนียนกริบแล้วก็แทบจะลบมุมลบขอบ ลบรอยต่อทุกอย่างให้มันแบบดูเหมือนกับทุกอย่างมัน smooth slim เนียนไปหมด เนี่ยเป็นความแพงอย่างที่2นะฮะ อย่างที่ 3 คืออยากจะให้ดูสีของหินอ่อนที่อยู่ข้างบน มันจะมีลายแร่หินที่มันเป็นสีแดงแบบเดียวกันกับตัวหน้าบานอ่ะ อันนี้คือเขาตั้งใจเลือกมาให้มันทุกอย่างมัน match กันหมด เวลาเราซื้อครัวในราคาแพงมากๆเนี่ย มันไม่ได้มานั่งแข่งกันแล้วว่าแบบเฮ้ยคุณวัสดุอะไร แข็งแรงกว่าแค่ไหนหรือว่าทนทานยังไง แต่ว่าของคุณสีอะไรล่ะ มันเข้ากันแบบไหนดีไซน์ของคุณมันทำออกมาแบบไหน แล้วมันถึงจะเรียกว่าสมกับราคา 3 ล้าน มันจะอยู่ที่detail ต่างๆ พวกนี้ต่างหาก อ๋อแล้วก็ลืมบอกไปนะทุกคนคือชุดครัวชุดนี้มีชื่อว่า Unique นะครับคอนเซปต์ของชุดครัวชุดนี้คือจะเป็นชุดครัวที่มีขาคือปกติชุดครัวต่างๆมันจะไม่มีขานะทุกคนคือมันก็จะเป็นแบบสี่เหลี่ยมลงไปจนสุดพื้นเลยนึกออกใช่ไหมฮะแต่ว่าอันนี้เขาทำการยกสูงจากพื้นขึ้นมาแล้วมีขาแบบนี้คอนเซปต์ของเขาคือบอกว่าเขาต้องการให้เป็นครัวที่สามารถโยกย้ายได้สมมุติว่าเราเปลี่ยนบ้านเราอยากได้ครัวของเดิมที่เรา ใช้เนี่ยเราสามารถยกครัวตัวนี้ไปตั้งในบ้านใหม่ของเราได้ถอดแค่ตัวระบบท่ออะไรต่างๆแล้วก็สามารถยกชุดนี้ทั้งชุดไปใส่ไว้ในบ้านใหม่ได้เลย และสุดท้ายนะทุกคนเราจะพามาดูครัวของยี่ห้อ Cleanup นะฮะซึ่งอันนี้จะเป็นครัวจากญี่ปุ่น Cleanup เนี่ยเป็นแบรนด์ทำครัวสแตนเลสที่ใหญ่ที่สุดและขายดีที่สุดของญี่ปุ่นตลอดมามี detail หลายๆอย่างมากที่น่าสนใจและผมก็เชื่อว่าหลายๆคนน่าจะชอบนะครับแต่ว่าชุดนี้ต้องบอกก่อนว่าตัวเคาน์เตอร์อันนี้เป็นของ Cleanup แต่ว่าด้านหลังตรงนี้จะเป็นของ RCD นะทุกคน เขาทำให้ดูว่ามันสามารถ combine กันได้ ไม่จำเป็นจะต้องใช้ยี่ห้อเดียวผสมกัน มีฟังก์ชันที่อยากให้ดูอย่างหนึ่งก่อนเลยคือหน้าบานอันนี้นะฮะ อันนี้เป็นหน้าบานเอาไว้สำหรับขิง เวลามีเพื่อนมาบ้านแล้วก็ขอน้ำเรากินนะครับ เราก็จะรอแป๊บหนึ่งนะ เดี๋ยวเราเปิดตู้หยิบน้ำให้ก่อน <laughs> อันนี้จะเป็นบานเลื่อนแบบบานเกล็ดไฟฟ้านะครับ จริงๆดีไซน์เนี้ย คนที่เป็นคนคิดค้นอันแรกเป็นแบรนด์ของยี่ห้อ Hacker นะครับเป็นครัวเยอรมัน ซึ่งอยู่ข้างบนชั้น 2 นะครับ ผมไม่ได้พาขึ้นไปดูนะครับ แต่ที่ RCD เขาก็ขายเหมือนกัน เขาออกฟังก์ชันนี้มานานแล้วนะครับ จนกระทั่งแบบ patent เขาหมดไปแล้ว 20 ปี แบรนด์อื่นๆ ก็เริ่มทำบ้าง อันนี้จะเป็นตัวติดตั้งของยี่ห้อ Hafele ก็สามารถเปิดปิดได้เหมือนกันนะฮะ หยิบกุ้งหยิบแก้วอะไรเสร็จปุ๊บก็เทน้ำส่งให้เพื่อน ไม่ได้มีอะไรมากทุกคนเอาไว้สำหรับเพิ่มความขิงให้กับครัวของเรานะฮะซึ่งเป็นลูกเล่นที่น่าสนใจดี กลับมาที่ยี่ห้อ Cleanup นะฮะ Cleanup อย่างที่บอกไปว่าเป็นครัวของคนญี่ปุ่นนะครับ ดังนั้นเนี่ยในการออกแบบฟังก์ชันการใช้งานของเขา มันจะมีความแบบนึกถึงการใช้งานของคนญี่ปุ่น อย่างเช่นตัวซิงค์อันนี้นะครับ เราจะเห็นว่าอันนี้เป็นซิงค์สแตนเลสที่ใหญ่มากๆนะทุกคน แต่จริงๆแล้วตัวพื้นที่ของซิงค์อ่ะมันมีอยู่แค่นี้นะครับ แต่ตรงนี้เป็นพื้นที่สำหรับเตรียมอาหารนะฮะ อันนี้คือ เขียงสแตนเลสเขาตั้งใจว่าให้เราสามารถใช้พื้นที่ตรงนี้ในการแบบหั่นได้เลย แล้วก็สามารถสไลด์มาแบบนี้เพื่อใช้เป็นพื้นที่เตรียมอาหารได้ คือคนญี่ปุ่นน่ะเวลาเขาเตรียมอาหารเตรียมพวกวัตถุดิบที่เป็นแบบปลาบ้างปลาหมึกบ้างหรืออะไรเงี้ยเขาจะเตรียมอยู่บนเคาน์เตอร์สแตนเลสแบบนี้เขาจะไม่เตรียมบนนี้นะทุกคน เพราะเขารู้สึกว่าตรงเนี้ยมันอาจจะมีเชื้อโรคอาจจะมีอะไรต่างๆ แต่ว่าสแตนเลสเป็นวัสดุที่ ออกแบบมาเพื่อเป็น anti bacteria นะครับแล้วก็จะมีความสะอาดสามารถล้างทำความสะอาดได้ง่ายนะครับเวลาเราเตรียมวัตถุดิบตรงนี้แล้วใช้เสร็จปุ๊บเราสามารถลากสายยางตรงนี้มาฉีดล้างทำความสะอาดเช็ดได้เลยนะครับซึ่งอันเนี้ยเป็นการดีไซน์ครัวแบบญี่ปุ่น ถัดมานะทุกคนจะเป็นเรื่องของซิงค์นะครับ Cleanup เนี่ยนอกจากจะทำครัวแล้วเนี่ยคือเขาเป็นบริษัทที่ผลิตสแตนเลสได้เก่งมากๆ อย่างที่หนึ่งเราจะเห็นว่าซิงค์กับตัวพื้นที่ต่างๆเนี่ยมันจะเป็นก้อนเดียวกัน integrate รวมกันเป็นวัสดุชิ้นเดียวไร้รอยต่อ เวลาการทำงานของซิงค์เนี่ยอย่างแรกเลยที่เราจะต้องสังเกตคือ slope ของมันนะฮะสมมุติว่าเราจินตนาการเป็นแม่บ้านคนญี่ปุ่นเรากำลังล้างผักอยู่เนี่ยทุกคนเราก็จะล้างอยู่มุมนี้ใช่ไหมครับแล้วพอเราล้างเสร็จแล้วเราต้องการจะวางไว้เนี่ยตรงนี้จะเป็นโซนแห้งตรงนี้จะเป็นโซนเปียกนะครับน้ำทั้งหมดสิ่งสกปรกทั้งหมดจะถูกไหลมากองรวมกันฝั่งนี้แล้วก็ไหลลง floor drain ไปทางด้านนี้แล้วพื้นที่ฝั่งนี้มันก็จะไม่เปียกอย่างที่2ก็คือทุกคนจะเห็นว่า floor drain เนี่ยมันใหญ่มากๆนะครับเนี่ยคือเขาตั้งใจทำถาดอันนี้ขึ้นมาสำหรับเป็น floor drain โดยเฉพาะแล้วเขาเอามีฝาปิดไว้เพื่อที่จะไม่ให้ของชิ้นใหญ่ๆเนี่ยตกลงไปในท่อแล้วยังไม่พอนะครับเขาจะมีอุปกรณ์เสริมตัวนี้นะฮะเป็นตะแกรงสำหรับล้างอีกทีหนึ่งนะครับเอาไว้ทำอะไรสมมุติว่าเรากำลังทำอาหารอยู่นะครับแล้วแบบมีผักกองหนึ่งที่ล้างเสร็จแล้วตรงนี้นะฮะบังเอิญนึกขึ้นได้ว่าเฮ้ยฉันต้องล้างผักอีกตัวหนึ่งนะฮะให้เอาวัตถุดิบเหล่านั้นใส่ในตะแกรงนี้ แล้วเปิดน้ำล้างลงไปตรงนี้เลยน้ำสกปรกเนี่ยก็จะลงไปที่ท่อทันทีเลยแบบนี้นะครับซึ่งมันเป็น detail เล็กๆน้อยๆของการประกอบอาหารแบบคนญี่ปุ่นมากๆซึ่งแบบ เขาคิดมาดีจริงๆและอย่างสุดท้ายนะครับตรงพื้นผิวตรงซิงค์ตรงนี้อย่างที่ทุกคนเห็นเนี่ยเราจะเห็นว่ามันเป็นปุ่มๆนะฮะตัวปุ่มๆเหล่านี้มันจะทำหน้าที่ป้องกันรอยขีดข่วนไม่ให้ตัวผิววัสดุต่างๆเนี่ยมันถูลงไปกับเนื้อสแตนเลสโดยตรงมันจะโดนตรงปุ่มๆพวกนี้กันไว้ก่อนทำให้เรารู้สึกเหมือนกับว่ารอยขีดข่วนมันไม่ค่อยเยอะนะฮะ ปรัชญาการออกแบบอีกอย่างหนึ่งของ Cleanup ที่ผมอยากจะเล่าให้ฟังนะฮะทุกคนคือเรื่องของ Center Position จุดที่ผมอยู่ตรงนี้มันจะเป็นจุดที่อยู่ตรงกลางของชุดครัวชุดนี้เลยเวลาเขาออกแบบครัวเนี่ยเขาเชื่อว่าตำแหน่งการทำครัวที่ดีที่สุดจะวางอยู่ตรงกลางสมมุติว่าเราจินตนาการเป็นแม่บ้านคนญี่ปุ่นอีกครั้งหนึ่งนะฮะผมยืนอยู่ตรงกลางแบบนี้ด้านซ้ายของเราจะเป็น เตากับจริงๆตรงนี้จะมีที่ดูดควันอีกอันหนึ่งนะครับและด้านขวาเนี่ยก็จะเป็นตัวซิงค์ล้างจานนะฮะแล้วก็ข้างบนก็จะเป็นพื้นที่เก็บของข้างล่างเป็นพื้นที่เก็บของนะครับลักษณะการทำงานตรงนี้คือเรายืนเตรียมอาหารตรงกลางหั่นไปล้างเอาวัตถุดิบมาวางกองตรงนี้หยิบของขึ้นมาหยิบกระทะขึ้นมาตั้งเตาเปิดไฟเสร็จปุ๊บทำงานต่อหยิบของทุกอย่าง คือทุกอย่างมันจะอยู่ในจุดที่มือสามารถเอื้อมถึงได้หมดเลยนะครับเขาถึงเชื่อว่าตรงกลางนี้เป็นตำแหน่งที่ดีที่สุด Cleanup ยังใส่ใจไปถึงขั้นตำแหน่งในการแบ่งช่องลิ้นชักนะฮะซึ่งเขามีวิธีการแบ่งที่อาจจะไม่เหมือนกับบ้านเรานะฮะแล้วผมว่ามันน่าสนใจดีอย่างพื้นที่ชั้นบนสุดเนี่ยเป็นพื้นที่ที่จะเก็บของที่เป็นของชิ้นแบนๆหรือของที่แบบชิ้นเล็กๆที่จะหยิบจับขึ้นมาใช้ได้เร็วที่สุดนะครับ แล้วชั้นตรงกลางเนี่ยจะเป็นชั้นที่เก็บของที่มันใหญ่ขึ้นมาแล้วเป็นหม้อเป็นไหเป็นกระทะอะไรต่างๆแล้วชั้นล่างสุดจะเป็นพื้นที่สำหรับของที่ใช้ไม่ค่อยบ่อยนะครับเพราะว่าเราต้องก้มลงไปหยิบนะฮะในขณะที่ชั้นบนกับชั้นที่2เนี่ยไม่ต้องก้มส่วนทางฝั่งนี้นะครับชั้นบนเนี่ยจะเป็นพื้นที่เก็บของซึ่งผมยังไม่ได้ให้ดูเพราะว่า มันเป็นที่เก็บของแบบไฟฟ้านะฮะทุกคนพอกดปุ่มปุ๊บของทุกอย่างก็จะเลื่อนลงมาแบบนี้ทำไมเขาถึงดีไซน์เป็นแบบนี้ต้องถามก่อนปกติแม่บ้านคนญี่ปุ่นเป็นคนตัวเล็กนะครับบางทีจะหยิบของที่อยู่ชั้นบนสุดอ่ะมันเอื้อมไม่ถึงนะเราก็ต้องใช้วิธีกดปุ่มเพื่อให้ของทั้งหมดมันเลื่อนลงมาหาเราแทนแล้วมันจะทำให้ครัวตรงนี้มันมีพื้นที่ที่เรียบร้อยด้วยของต่างๆก็คือสามารถยกขึ้นเก็บข้างบนได้หมดเลยใช้งานเสร็จหมดเรียบร้อยแล้วก็คนญี่ปุ่นจะไม่มีพื้นที่สำหรับตากจานทุกอย่างจะเก็บเข้าตู้หมดแล้วก็ข้างในเนี่ยจะมีตะแกรงซึ่งสำหรับเดรนน้ำออกน้ำที่หยดออกมาจากภาชนะที่ล้างเสร็จแล้วเนี่ยจะไหลมากองรวมกันในถาดอันนี้เราหยิบถาดอันนี้มาเทน้ำทิ้งออกนะครับข้างในเนี่ยจะมีระบบเป็น dryer นะครับถ้ากดปุ่มเสร็จปุ๊บเนี่ยเครื่อง dryer จะทำงานเพื่อทำให้ภาชนะต่างๆมันแห้งแล้วก็ยังไม่พอนะครับมันจะมีตู้อันนี้ครับตู้อันนี้เป็นตู้ sterilizer นะครับเป็นตู้สำหรับฆ่าเชื้อโรคคนญี่ปุ่นเขาจะเอาพวกเขียงที่เป็นภาชนะไม้หรือว่าเป็นพวกทัพพีหรือช้อนหรือส้อมตักพาสต้าที่มันเป็นไม้อะทุกคนเอามาใส่ไว้ในนี้ซึ่งในนี้จะเป็นพื้นที่สำหรับฆ่าเชื้อโรคพอปิดเสร็จปุ๊บ กดปุ่มอันนี้ขึ้นไปนะครับซึ่งอันนี้เป็นดีไซน์ที่แบบทั้งหมดมันถูกเก็บไว้ในนี้แล้ว อย่างไรก็ดีนะฮะทุกคนอันนี้ทั้งหมดนี้มันราคาค่อนข้างสูงเพราะว่ามันมีระบบไฟฟ้ามีการใช้งานสแตนเลสที่มันค่อนข้างเยอะนะฮะก็ราคาประมาณล้านกว่าบาทแต่ว่า ทางฝั่งนี้มันจะมีระบบที่เป็นเวอร์ชัน manual ด้วยคือไม่ต้องใช้ไฟฟ้าเอามือหมุนลงมาฟึบแบบนี้อันนี้ราคาก็จะถูกลงมานะครับ โอเคครับทุกคนและนั่นก็เป็นชุดครัวทั้ง 3 ยี่ห้อที่เราพามาดูในวันนี้นะฮะทวนให้ฟังอีกครั้งหนึ่งนะครับ Valcucine Cesar แล้วก็ Cleanup นะครับผมซึ่งวันนี้มีของเล่นเยอะมากเลยตื่นตาตื่นใจกันไปนะฮะทั้งผมทั้งทีมงานนะครับอยากถามคุณผู้ชมเหมือนกันว่าชอบ item อันไหนชอบของเล่นอันไหนมากเป็นพิเศษนะฮะช่วยบอกไว้ในคอมเมนต์ด้วยนะครับเดี๋ยวจะตามไปอ่านนะครับจริงๆแล้วที่โชว์รูม RCD แห่งนี้นะครับยังมีชุดครัวแล้วก็มีเฟอร์นิเจอร์อื่นๆให้ดูอีกเยอะแยะเลยนะครับอันที่ผมไม่ได้พาไปดูหนึ่งในนั้นก็คือแบรนด์ Hacker นะครับซึ่งเป็นชุดครัวที่ตั้งอยู่ชั้น 2 ตรงนู้นนะฮะเป็นแบรนด์นำเข้าจากเยอรมันนะครับซึ่งอันนั้นเนี่ยผมและครอบครัวก็ซื้อไปใส่ไว้ในบ้านใหม่ด้วยนะฮะถ้ามีโอกาสก็เดี๋ยวจะพาไปดูอีกทีนึงแล้วกันนะครับแล้วก็ อีกแบรนด์หนึ่งคือแบรนด์ Misura Emme นะครับ อันนั้นจะเป็นแบรนด์เฟอร์นิเจอร์และเป็นของอิตาลี ซึ่งถ้าเกิดใครมีโอกาสมาที่นี่ก็อยากจะแนะนำเลยนะฮะให้ขึ้นไปดูด้วยนะครับ ในวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณทาง RCD นะครับที่ให้ผมและทีมงานเอาชุดครัวเจ๋งๆ และก็นวัตกรรมต่างๆ เหล่านี้มาให้ทุกคนได้ดูนะครับ ในตอนหน้าจะพาไปดูที่ไหนอีกก็ต้องโปรดติดตามตอนต่อไปในช่อง BoomTharis วันนี้ขอลาไปก่อน สวัสดีครับ